ชาวลัคนาราศีกันมีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีเล็งจุดเกิดในรอบ 12 ปี มีดาวพระศุกร์โคจรเล็งจุดเกิดในปีนี้นะครับในช่วง 1-15 พฤษภาคมนี้นะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับเกษตราพฤหัสจำกัดถิ่นธนูมีนรู้คัมภีร์ดีหนักหนาเฉลียวฉลาดชาติกวีมีปีชา ท้าวพญามักนิยมชมทุกคน ฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศี กันจะเกิดโอกาสเกิดเรื่องราวเกิดสิ่งต่างๆที่มาต่อเติมปัญญา มาเปิดปัญญามาเปิดความคิดเปิดมุมมองเปิดอุดมการณ์เปิดองค์ความรู้เปิดความสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดสร้างสิ่งต่างๆที่ถนัดอยู่แล้วก่อให้เกิดความมั่นคงและอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชะตา ช่วงนี้ผมทาย 1-15 พฤษภาคมแรงเหวี่ยงดีๆกำลังจะก่อเกิดนะจะก่อเกิดสิ่งต่างๆแต่อิทธิพลของดวงดาวในช่วงนี้เรามาดูรายละเอียดของดวงชะตากันนะภาพรวมจริงๆมีปัญหาใดคุณจะแก้ได้คุณจะคลี่คลายได้นะครับคุณจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับขอเพียงคุณคิดบวกทำบวกนะครับด้านการเงินคุณก็จะมีโอกาสที่ดีในช่วงจังหวะนี้เจาะกันในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีกันจะมีการรวบรวมเงินก้อนได้หรือมีโอกาสให้ได้เงินก้อนมีโอกาสที่ดีในการรวบรวมเงินที่มากขึ้นได้มีโอกาสที่ดีมีเงินก้อนไหลผ่านเข้ามาในบัญชีหรือมีโอกาสได้สัมผัสจับเงินก้อนนะครับมีโอกาสได้เงินที่มากขึ้นก็ได้บางท่านจะได้เงินเก่าได้เงินจากเพศตรงข้ามได้เงินจากต่างเพศหรือคุณจะมีโอกาสมีหัวคิดในการใช้เงินต่างๆดวงบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเงินจะไปเกี่ยวพันกับเพศตรงข้ามเกี่ยวพันกับหุ้นส่วนหรือรวมไปถึงว่า จะมีโอกาสใช้เงินไปกับกิจกรรมที่เกี่ยวพันกับคู่ครองคนรักหรือเกี่ยวพันกับบ้านกับรถกับยวดยานพาหนะค่าใช้จ่ายในครอบครัวต่างๆนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยจะมีโอกาสใช้เงินไปเพื่อสังคมก็ได้บางท่านได้ใช้เงินไปกับการทำบุญแต่การเงินคุณจะมีโอกาสที่ดีขาดเงินจะได้เงินท่านใดไม่มีเงินก็จะมีเงินเข้ามือมานะครับเป็นจังหวะที่คุณจะมีเสน่ห์นิยมเสน่ห์แรงหญิงนางใดที่โสดอยู่จะมีคนมาชอบมีคนทักแชทมา มีคนมาถูกหัวใจกดหัวใจให้นะครับเป็นช่วงที่ดึงดูดมีเสน่ห์ทางเรือนกายกายนางนั้นเหมือนนางอัปสรนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดึงดูดเพศตรงข้ามเช่นกันนะครับเป็นช่วงที่จะมีผู้หญิงเข้ามาสนใจหรือว่ามีโอกาสที่จะเจอใครบางคนที่ต้องตาต้องจิตต้องใจก็ได้นะครับ นะหรือว่าเจอคนหล่อเจอคนสวยนะครับที่ต้องตาแล้วได้คุยได้สัมผัสได้เจอเป็นช่วงดวงชะตาที่จะมีเสน่ห์ทางเพศมากขึ้นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะสวยไม่สวยคุณแต่งตัวยังไงก็ตามช่วงนี้จะมีคนเหลียวมองคุณคุณสังเกตคุณให้ดีในช่วงจังหวะนี้นะครับใช้กายของคุณให้เป็นประโยชน์นะถ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับนะคุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับอิทธิพลของดวงดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีโอกาสได้เครื่องประดับได้ครีมได้เครื่องสำอางได้ของสวยงามได้เสื้อผ้าได้เครื่องดนตรีหรือได้ฟังเพลงได้ดูหนังได้บางสิ่งที่พึงพอใจทางจิตเข้ามามีกิจกรรมบันเทิงเริงรมย์มีกิจกรรมทำให้หัวเราะขบขันต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตาด้วย มีโอกาสที่คุณจะอ้วนขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะมีสุขภาพดีขึ้นหากเจ็บป่วยจะหายนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนนี้ต้องระวังสุขภาพให้ดีนะครับเรามีโอกาสเจ็บป่วยสังขารอวัยวะบางส่วนคุณจะชำรุดทรุดโทรมแต่ว่ามีอะไรก็ไม่เป็นไรมากก็เจอหมอดีรักษาหรือหายขาดเองนะครับต้องระวังการเจ็บป่วยการนอนดึกรวมไปถึงระวังมีปากเสียงกับผู้อื่นได้ง่ายบางท่านจะมีคดีความหรือเกิดศัตรูจากงาน แต่ว่ามันก็จะแพ้ภัยคุณไปเองนะครับแล้วก็ระวังมีปากเสียงกับคนในที่ทำงานหรือมีคนมาเอางานที่ไม่ใช่งานของคุณน่ะเอามาป้อนให้คุณทำอ่ะหรือว่าตัวคุณเนี่ย ได้ไปก้าวก่ายงานของคนอื่นหรือบางทีคุณคิดจะไปช่วยเขาแต่เขาคิดว่ามันมาก้าวก่ายหน้าที่ของเขาก็ได้นะครับมีคนคอมเมนต์คุณมีคนไม่ชอบคุณก็เป็นไปได้แต่ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะยังเห็นคุณค่ายังช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตานะครับยังให้การสนับสนุนท่านใดที่เคยมีปัญหากับผู้ใหญ่ให้ไปคุยให้ไป อ่อนน้อมเข้าหาก็มีโอกาสได้การสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีนะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยมันยังแปลอีกหนึ่งว่าในภาษาดาวเนี่ยนะครับเป็นอิทธิพลของดวงดาว คุณจะได้ไปสถานที่แปลกตาแปลกใจไปที่พิศวงทางจิตหรือบางท่านได้เรียนรู้ศาสตร์ทางจิตหรือได้เรียนรู้จิตวิญญาณได้เรียนรู้จิตใจตัวเองมากขึ้นนะครับหรือว่ามันเป็นช่วงที่ท่านเข้าไปเกี่ยวพันกับโหราศาสตร์หรือเข้าไปเกี่ยวพันกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อรวมไปถึงว่าคุณมีโอกาสไปวัดไปโบสถ์ไปวิหารการเรียนรู้ทางจิตเรียนรู้ได้ดีบางทีมันถ้ามีองค์ความรู้ต่างๆที่อยู่ในอดีตชาติที่เคยได้เรียนรู้มันดึงเข้ามาได้ง่ายด้วยในช่วงจังหวะนี้ลองนั่งสมาธิสวดมนต์ให้ ดีกันแล้วกันท่านใดที่ ดวงบอกว่ามันมีโอกาสสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมากขึ้นท่านใดที่แบบว่า ไม่ค่อยได้สวดมนต์อยู่ดีมีเหตุการณ์ให้ฟังเทศน์ฟังธรรมหรือเลื่อนฟีดไปเจอหลวงพ่อหรือว่ามีเหตุการณ์ให้ได้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรือท่านใดปฏิบัติธรรมสวดมนต์อยู่แล้วช่วงนี้จิตของท่านจะซึมซับสิ่งต่างๆที่เป็นความสงบร่มเย็นได้ดี ให้ระวังเอกสารทางการงานจะผิดพลาดจะมีการแก้ไขมีเงื่อนไขให้ทำซ้ำหรือว่าเอกสารที่เซ็นในอดีตมีโนทิสมาถึงคุณเอกสารบางอย่างที่ผิดพลาดจะมีคนรู้หรือมีคนจ้องจับผิดหรือมีคนให้ไปแก้ หรือยื่นเอกสารบางอย่างต้องยื่น2รอบ ระวังเงื่อนไขเอกสารสัญญาจะไม่เป็นไปตามที่คิดตามที่หวังถ้ามีการทำเงื่อนไขสัญญาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องใดๆเอกสารส่วนตัวมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าท่านใดที่มีการกำลังจะไปเปลี่ยนแปลงเอกสารส่วนตัวของท่านเอกสารบางอย่างก็ได้นะก็จะแก้ดวง ถ้าไม่เช่นนั้นอย่าไปทำเอกสารสัญญากับใครไม่เช่นนั้นไม่ได้เงื่อนไขไม่ได้ตามเงื่อนไขสัญญาหรือมีการผิดสัญญาได้ง่ายด้วยนะครับอันนี้ต้องรอบคอบหรือว่าอย่าไปรับปากใครบางทีเราจะทำไม่ได้นะครับในกับบางเรื่องนะครับหรือว่ามีใครมารับปากคุณ ก็เขาก็ทำไม่ได้อะอย่างนั้นก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นคำรับปากเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องใดๆก็ตามนะอย่าพยายามต้องรอบคอบก่อนที่จะเอ่ยเอื้อนหรือให้คำรับปากกับใครหรือว่าแม้กระทั่งอย่าไป คิดว่ามันจะเป็นไปตามคำพูดของคนอื่นที่มาติดต่อให้คำรับปากอะไรต่างๆของคุณไว้ นะครับเขาก็จะทำไม่ได้นะครับมีโอกาสมีการนัดหมายที่เลื่อนนะครับอะไรต่างๆตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวนะครับเกิดขึ้นก็ได้นะครับเป็นจังหวะของดวงดาวจะมีเหตุการณ์ให้มีการใจร้อนมากขึ้น นะครับมันจะแปลอย่างว่าคุณจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถอสังหาริมทรัพย์ห้องนอนบ้านที่อยู่ที่อาศัยห้องน้ำนะครับหลักทรัพย์มีการตกแต่งบ้านที่อยู่อาศัยตกแต่งรถยวดยานพาหนะรถไปเช็คเอารถไปล้างอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือมีท่านจะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์นะครับหรือท่านใดที่รอการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ก็จะมีความสำเร็จนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่อายุที่อยู่ที่อาศัยจะมาเข้าฝันหรือให้โชคช่วงนี้ระวังตะขาบเข้าบ้านสัตว์มีพิษเข้าบ้านแมงป่องเข้าบ้านหรือเห็นสัตว์เลื้อยคลานขี่รถไปตัดหน้าได้ในช่วงนี้นะครับนะช่วงนี้จะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลนะครับได้ของมีค่าทางจิตใจนะครับมีโอกาสที่คุณนั้นนะครับจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสมีโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงในเรื่องราวของการเงินบางท่านจะได้เงินเก่าหรือเอาเงินเก่าออกมาใช้ก็ได้นะหรือว่าได้เงินก้อนได้มีโอกาสสัมผัสเงินก้อนมีเงินก้อนผ่านไหลเข้ามือมามีการจัดการเงินก้อนก็ได้หรือคุณกับคู่เนี่ยมีการจัดการทางการเงินร่วมกันมากขึ้นก็ได้ ช่วงนี้นะครับก็ชาวกันนะครับถ้ามีใครเข้ามานะครับมีโอกาสเป็นคู่นะครับนะค่อยๆดูกันไปนะครับวันนี้สวัสดีครับบางท่านมีชาวต่างชาติต่างภาษาหรือมีคนสมัยเรียนเข้ามาหรือเพื่อนเก่าเข้ามาสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม หากท่านเชื่อเรื่องการเสริมดวงชะตานะครับ บูชาสุดยอดเครื่องราง ที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับนะที่ท่านเห็นที่ตั้งสวยๆอยู่อย่างนี้นะครับนะกรอบสีทองนะครับข้างในก็จะมีอักขระยันต์ตรงนี้นะครับอันนี้คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามคืออะไรนะครับดวงพิชัยสงครามนั้นนะครับเป็นการ เอาดวงชะตาเอาวันเดือนปีเกิดของเรานะครับวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก มาคำนวณรูปร่างเป็นจักรราศีนะครับแต่ก็คือ ในดวงดาวขณะเกิดเนี่ยนะครับมีดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นะครับดาวเกตดาวราหูอยู่ในราศีใดนะครับก็เขียนไปลงไปในแบบจำลองท้องฟ้านะครับ นะในจักรราศีตรงนี้นะครับ นะจากนั้นเราก็เขียนล้อมรอบด้วยอิติปิโสรัตนมารานะครับเอาคาถา อิติปิโสรัตนมาลาซึ่งมีมาแต่กาลเก่านะครับซึ่งมีมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พระโบราณอาจารย์ ท่านได้ประพันธ์และแต่งขึ้นนะครับซึ่งยอดพระคาถานี้นะครับบรรดาเกจิทั้ง สมัยการเก่าอยุธยาจนถึงปัจจุบันต่างนับถือว่าเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเป็นยอดของพระคาถานะครับอุ้มดวงชะตาไว้คล้ายๆว่าเอาดวงชะตาของเราเนี่ยนะครับ นะมา อุ้มด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะอิติปิโสรัตนมาลานั้นนะครับเป็นเชิงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับเวลาดวงตกก็ตกไม่มากเวลาดวงขึ้นก็จะขึ้นสูงมาก นะครับเป็นการอุดช่องโหว่ของดวงชะตานะครับถ้ามีด้านแบบร้ายด้านไหนนะครับก็จะอุดช่องโหว่ไว้นะครับด้านไหนดีจะเสริมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้านไหนร้ายก็จะบรรเทาเบาบางและก็เกื้อหนุนดวงชะตาให้สูงขึ้นหากท่านนำไปบูชาจริงๆนะครับอักขระยันต์โบราณที่ล้อมรอบดวงชะตานี้นะครับไม่ได้คิดขึ้นมาเองเป็นตัวย่อของอิติปิโสรัตนมาลานะครับล้อมรอบดวงชะตาท่านไว้ นะครับจากนั้นก็จะมีคาถาพระพุทธเจ้า16พระองค์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอักขระโบราณนะครับทั้ง16พระองค์ที่จะมาก่อเกิดบนโลกมนุษย์นะครับล้อมรอบทั้ง16ทิศนะครับอีกทีหนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ช่องโหว่14ช่อง16ช่องนะครับ16ทิศ นะครับเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า16องค์นะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยอุณาโลมนะเป็นคล้ายๆเลข9เนี่ยเขาเรียกว่าอุณาโลมนะครับเป็นยันโบราณเป็นจุดสุดยอดของยันนะครับเป็นยันที่มีมาในยุคตั้งแต่โลกกำเนิดนะครับนะแล้วก็จะมี จะเห็น อักขระโบราณตรงนี้นะครับก็คือเป็นอิติปิโส8ทิศล้อมรอบดวงชะตาอีกทีหนึ่งนะครับนะทั้ง8ทิศตั้งแต่อิรชาคตราสายาวไปเรื่อยๆจนครบ8ทิศนะเป็นอักขระโบราณนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลขตรงนี้นะครับนะเป็นดวงชนสาของท่านนะครับซึ่งตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยนะครับเป็นหลักการคำนวณของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงที่มีมาแต่กาลเก่านะครับนะซึ่งอักขระ ตัวเลขต่างๆตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขเฉพาะบุคคลที่เกิดจากการคำนวณของดวงชะตาท่านนะครับจะไม่เหมือนกันเป็นยันเฉพาะบุคคลนะครับนะใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากจะแตกต่างกันนะครับ นะก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดเมื่อผูกยันพิเคสงครามคุณจะได้ดวงชนะสา นะครับได้ดวงดาวขณะเกิดนะครับคุณก็จะเห็นว่าคุณลัคนาอะไรนะครับก็จะมีบอกเจ้าชะตาชื่อ เกิดวันที่เท่าไหร่นะครับเดือนอะไรปีอะไรเวลาเท่าไหร่นะครับเกิดลัคนาสถิตอะไรประกอบด้วยฤกษ์อะไรนะครับนะประกอบด้วยสัมมโนฤกษ์หรือมหัทโนฤกษ์นะตัวฤกษ์ทั้ง9นะครับฤกษ์เกิดของท่านก็จะทราบด้วยนะครับทราบทั้งลัคนาแล้วก็ตามปฏิทินสุริยคติเป็นวันอะไรนะครับจันทรคติเป็นวันอะไรนะครับจอสอหรือจุลศักราชอะไรนะครับนะก็จะทราบในนี้นะครับแล้วก็จะมีเศวตฉัตรนะครับเป็นรูปฉัตรตรงนี้ก็จะมีตัวเลขกำกับนะครับเป็นตัวเลข ของแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันเนื่องจากเป็นการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงหลักอินทพาสบัตรจันทร์ซ้ายมือขวามือเนี่ยนะครับเป็นหลักที่พญาโหราธิบดีแต่การเก่าใช้ทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำนะครับท่านที่จะ เรียนรู้นะครับโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงจึงจะมีโอกาสที่จะ คำนวณดวงพิชัยสงครามให้ผู้อื่นได้นะครับนะเพราะว่ามันต้องใช้ความรู้ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ที่ผมทำเป็นการเขียนมือทั้งหมดนะครับไม่ได้ใช้แอปนะครับอันนั้นท่านใดที่ อยาก ผูกดวงชะตาแบบโบราณแบบนี้นะครับอยากได้ยันแบบนี้ไปบูชานะครับทุกครั้งที่คุณสวดบูชานั้นมงคลยิ่งนะครับเป็นการเสริมดวงชะตาเป็นสุดยอดเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณ ที่สำคัญนะครับการบรรจุดวงพิชัยสงครามการเขียนยันตรงนี้นะครับไม่ได้ว่าเขียนเฉยๆนะครับก็จะมีการลงอักขระนะครับมี บทวิธีการลงอักขระนะครับต่างๆตามแบบฉบับโบราณนะครับนะผมไม่ได้วาดเฉยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจะมีการบรรจุใช้ฤกษ์ที่ดีโบราณกาลเขาจะเชื่อเรื่องฤกษ์งามยามดีมากนะครับเห็นไหมเวลาเกิดแตกต่างกันทำไมชะตาชีวิตแตกต่างกันดังนั้นถ้าคุณได้ฤกษ์ที่ดีในการบรรจุยันเข้าไปนะครับก็จะเหมือนก่อเกิดชีวิตใหม่หรือว่ามีโอกาสที่ดีในการดำเนินไปแห่งชีวิตได้ฤกษ์บรรจุดวงชะตาที่ดีด้วยนะครับ นะก็ผมก็จะหาฤกษ์ที่ดีตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงเป็นฤกษ์ชั้นสูงเฉพาะบุคคลบรรจุยันเข้าไปบรรจุดวงชะตาท่านเข้าไปในยันอันนี้สำคัญมากกับท่านนะครับนะฉะนั้น จะเห็นรูปตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปตัวแทนของพระนะครับทั้ง9องค์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับก็เป็นมงคลยิ่งเป็นเลข9เป็นเลขพระเกศเป็นเลขมงคลปกป้องคุ้มครองดวงชะตา สามารถที่จะทำให้พ่อให้แม่นะครับ นะหรือว่าทำให้ตัวเองนะครับทำให้คนที่คุณรักนะครับเอาไปปกป้องรักษาคนที่คุณรักเป็นความเชื่อเป็นสุดยอดของเครื่องรางนะครับนะฉะนั้นคุณก็จะได้คู่มือนะครับในการบูชาไปด้วยนะครับนะ ก็จะเป็น คาถาบูชายันวิชัยสงครามนะบูชาหน้าเดียวนี้ก็ได้นะครับนะก็จะเป็นคาถาอิติปิโสรัตนมาลานะครับมีทั้งหมดประมาณ20หน้านะครับอันนี้เป็นตัวย่อของอิติปิโสรัตนมาลาที่ล้อมรอบชะตาอยู่นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นบทสวดจริงนะครับนะก็จะทำให้ยันคุณขลังขึ้นทุกครั้งที่คุณสวดนะครับก็จะมีคาถาพระพุทธเจ้า16องค์นะครับมีวิธีการจัดวาง นะครับให้คุณสวดนะครับฉะนั้นท่านใดสนใจอยากได้ยันสวยๆแบบนี้นะครับรีบจองเข้ามา ตอนนี้จองก็จะได้สิงหาแล้วนะครับมียอดจองค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้องหาฤกษ์ที่ดีบรรจุต่อดวงชะตาท่านด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ